สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับกอแก้ง
กะเกียฟา
ฟลาเวอร์
เวอร์
วันนี้นะคะเราจะมาพูดภาษาเหนือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านนะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปพบกับ การพูดภาษาเหนือเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ คำที่หนึ่งนะคะคำว่างูหมายถึงไม้กวาด งูหมายถึงไม้กวาดภาษาเหนือเรียกว่ายู
ค่ะ
ภาษาไทยเรียกว่า
ภาษาไทย
ไม้กวาด
ค่ะคำที่สองนะคะคือกรประตูนะคะ ภาษาเหนือเรียกว่าแส้ นะคะอีกหนึ่งรอบนะคะกรประตูนะคะ ภาษาเหนือเรียกว่าแส้นะคะ ค่ะ และคำต่อไปเลยค่ะ
ก๊อกก๊อกน้ำหมายถึงแก้วน้ำก๊อกน้ำหมายถึงแก้วน้ำภาษาเหนือเรียกว่าก๊อกน้ำภาษาไทยเรียกว่า
แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
ใช่ค่ะ และมาดูคำต่อไปเลยค่ะคำว่า อะไรนะคะ ประตูหน้าต่างใช่ไหมคะ ประตูหน้าต่างก็คือประตูปองนะคะ ภาษาเหนือเรียกว่าประตูปอง แล้วก็ภาษาไทยจะเป็นประตูหน้าต่างนะคะ แล้วก็คำต่อไปเลยค่ะคำว่า
ไม้แขวนหมายถึงไม้ขอไม้ภาษาไทยเรียกว่าไม้แขวนภาษาเหนือเรียกว่าไม้ขอค่ะ
ค่ะ แล้วก็คำต่อไปนะคะคือม้านั่งเล็กนะคะ เล็กๆเล็กๆใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะม้านั่งเล็กๆนะคะ ในภาษาเหนือเรียกว่าตังก๊อบนะคะ ฟังดีๆนะคะ อีกรอบนะคะ ภาษาเหนือเรียกว่าตังก๊อบนะคะ ภาษาไทยก็จะเป็นม้านั่งเล็กๆเล็กๆเล็กแบบเล็กๆอะค่ะ <laughs> ค่ะ และคำว่า
กางเกงหมายถึงเตวเตวหมายถึงกางเกงภาษาเหนือเรียกว่าเตวภาษาไทยเรียกว่ากางเกง
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็คำต่อไปนะคะคำว่าจอบนะคะ จอบที่เอาไว้ขุดดินใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะทำท่าขุดดินเลยค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าเอาฟันขุดคะ
ไม่เอา
<laughs> ใช้ที่จอบขุดดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ จอบขุดดินนะคะ ในภาษาเหนือเรียกว่าขบกนะคะ ภาษาไทยจะเป็นจอบ ภาษาเหนือเรียกว่าขบกนะคะ อีกรอบนะคะ ขบกค่ะ แล้วก็คำต่อไปเลยค่ะคำว่า
ถุงยางพลาสติกหมายถึงถุงแซวถุงแซวหมายถึงถุงยางพลาสติกภาษาเหนือเรียกว่าถุงแซวภาษาไทยเรียกว่าถุงยางพลาสติก
ถุง ใช่ค่ะ แล้วก็ นะคะถุงยางพลาสติกก็คือเราตอนนี้เราจะไม่ใช้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราใช้ถุงผ้า
เราจะมาใช้ใช่เราจะมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหรือว่าใช้ ถุงกระเป๋าก็ได้ค่ะ
ค่ะเพราะว่าจะได้ช่วยลดโลกร้อนใช่ไหมคะเพราะว่าอากาศตอนนี้คือแบบยังไงเหงื่อออกไหม
ใช่ค่ะ เนี่ยอ่ะ
ใช่อากาศตอนนี้มันร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลย จะต้องลดโลกร้อนนะคะด้วยการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะแล้วก็คำต่อไปนะคะคำว่าม้านั่งนะคะก็คือเอาไว้ให้ม้านั่งไม่ใช่คนนั่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เอาไว้ให้คนนั่งคนมีสองขาม้ามีสี่ขา
อ๋องั้นม้านั่งก็คือเป็นม้านั่งเอาไว้ให้คนนั่งนะคะสำหรับคนนั่งนะคะก็คือภาษาเหนือจะเรียกว่าตีนั่งนะคะอีกรอบนะคะภาษาเหนือจะเรียกว่าตีนั่งก็คือม้านั่งก็เป็นเหมือนแบบเก้าอี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเล็กๆเนี่ย
เก้าอี้ที่เอาไว้ให้คนนั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก่อนจบนะคะพวกเรา น้องเกียร์จะมีเพลงมาฝากทุกคนอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้น เดี๋ยวไปรอรับชมได้เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
เอา
ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
เอาฮิปฮิป
ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
เย
เฮ้
ก็จบลงไปแล้วนะคะนี่ก็คือเพลงของน้องเกียร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่จะมามอบความสุขให้กับทุกคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ก
subscribe
ดแชร์กันเยอะๆนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะพวกเราก็ถ้าว่างใช่ไหมคะ
นะครับ
ค่ะเราก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมกันทุกๆคลิปเลยนะคะค่ะใครชอบก็อย่าลืมนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะพวกเราก็แก๊ง
ก็เกียร์ฟลาเวอร์
flowers ก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
ขอบคุณอีกรอบนึงมา ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะ เกียร์ฝากหน่อยค่ะ
ฝากค่ะ
บ๊ายบาย